สวัสดีจ้า วันนี้ก็มาพบกันกับน้องน้ำหวานคนดีคนเดิมเช่นเคยนะคะ วันนี้น้องน้ำหวานนะคะ มีเกมมาแนะนำให้เพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะคะ ได้เข้ามาลองเล่นไปพร้อมๆกันนะคะ ไปเริ่มกันเลย สำหรับเกมนี้นะคะ ชื่อเกมว่าเมดูซ่าค่ะ หรือว่า Medusa สองนะคะ จากค่าย พี จี Slot นั่นเองเด้อ อันดับแรกนะคะ เข้ามาภายในเกมเด้อน้องน้ำหวานก็จะทำการดูอัตราในการจ่ายเงินรางวัลนะคะ ของแต่ละสัญลักษณ์ก่อนเด้อว่ามีอัตราในการจ่ายเงินรางวัลเท่าไหร่จ้า วันนี้นะคะ น้องน้ำหวานเด้อขอเลือก bet ในการลงเดิมพันนะคะ อยู่ที่สามร้อยบาทค่ะ ไปจ้าหมุนกันเลยเด้อ อ้าวรอบแรกเข้ามาแล้วจ้าเก้าสิบบาทนะคะ ได้สัญลักษณ์พิเศษมานะคะมาจ้ามีสัญลักษณ์พิเศษให้เราเลือกอ่าเราขอเลือกตัวนี้นะคะน้องน้ำหวานได้มาที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทค่ะ ว้าว ได้อยู่ได้อยู่ ภายในเกมเมดูซ่านะคะก็จะให้เราตามหาเด้อเมดูซ่านะคะ ให้เรานะคะไปตามหาแล้วก็ไปต่อสู้กับเมดูซ่านะคะเพื่อที่จะนำเพชรสีแดงทั้งหมดสามเม็ดนะคะเพื่อที่จะเข้าไปรับการหมุนฟรีหรือว่า free spin นั่นเองค่ะ และก็ภายในเกมนะคะจะมีสัญลักษณ์พิเศษนะคะเป็นรูปงูตัวยาวนะคะที่จะมาทำการปรากฏให้เรานะคะภายในวงล้อเด้อที่จะทำให้เราได้รับรางวัลง่ายมากขึ้นจ้า อ้าวรอบนี้ได้ big win มาเลยค่ะ เงินรางวัลไหลไม่หยุดเลยเด้อ ได้มาที่เงินรางวัล mega win นะคะ ห้าพันสี่ร้อย บาทค่ะ bet สามร้อยเด้อโคตรคุ้ม โอ้ยขึ้นไปที่ หมื่นสี่พัน แล้วนะคะเงินของเรา นี่ไงคะเมดูซ่ามาปรากฏแล้วนะคะถ้าหากว่าเราหมุนวงล้อในรอบนี้นะคะไม่ได้โล่หรือว่าไม่ได้อุปกรณ์ที่ใช้ปราบเมดูซ่านะคะเราก็จะไม่ได้เพชรเม็ดสีแดงเด้อ อุ้ยรอบนี้ได้โล่นะคะได้รางวัล big win อีกแล้วค่ะ ยอดเงินรางวัลของเราอยู่ที่ สามพัน บาทเด้อ อ่าได้สัญลักษณ์พิเศษมานะคะก็จะให้เราทำการเลือกนะคะหนึ่งในสามเด้อ เดี๋ยวน้องน้ำหวานขอเลือกเป็นตัวนี้เด้อได้มา หนึ่งพันห้าร้อย บาทอีกแล้วค่ะ โอ้ยโคตรคุ้มโคตรคุ้มบอกเลย วันนี้นะคะน้องน้ำหวานนะคะก็ทำกำไรไปได้จุกๆเลยค่ะ ผู้ใดนะคะที่สนใจที่จะรับเครดิตฟรีเราก็มีแจกให้นะคะเข้ามาสอบถามได้ที่ลิงก์ใต้วิดีโอของเราเด้อคลิกเข้าไปเลยนะคะหรือว่าสามารถเข้าไปดูเว็บไซต์ของเราได้ที่ ดับเบิลยู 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 จุด ฮอตสล็อตแปดแปด ดอท คอม ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะน้องน้ำหวานก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะคะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้น้องน้ำหวานด้วยนะคะยังไงก็กดกระดิ่งกิ๊งๆๆเผื่อด้วยนะบ๊ายบายแล้วเจอกันใหม่นะ